สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายการ MCER Game Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟของเพื่อนผมในไลน์ ซึ่งเขาก็ให้ IP ผมอะเป็นเจอกันนะ เป็นเพื่อนซี้กันครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเซิร์ฟนะฮะ อันนี้เป็นสวนนะฮะ สวนอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมเป็นคนสร้าง <laughs> สร้างมั่วๆ ขี้เหร่ขี้เหร่นะฮะ ก็มาว่ากันแล้วกันนะ โอเค มาดูกันรายชื่อเอส เพื่อนผมก็ยังไม่ได้ว่าเลย กฎก็โห ยังยิ่งไม่ได้ทำ แต่ไอ้วาร์ปเนี่ย ผมทำหมดเลยนะ มาดูวาร์ปกัน ตึกตัก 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 เปิดประตูนะ นี่ครับ ผมจะบอกว่าผมทำวาร์ปอะไรบ้าง ผมทำเองกับมือ ผมทำวาร์ปแต่งงาน ตัดไม้ แล้วก็วันฮาโลวีนครับ ก็เลยจัดต้อนรับวันฮาโลวีนกันสักหน่อยนะครับ ก็เลยต้อนรับมานะครับ ผมสร้างสวนวันฮาโลวีนนะครับ สวนฮาโลวีน <laughs> ใครที่อยากได้ OP ก็ผมก็จะให้นะครับ คนเดียวแล้ว คราวนี้คนเดียว ให้อีกแล้ว ให้มาช่วยผมสร้างสวนฮาโลวีนด้วย ผมว่าผมอยากให้มันเสร็จเร็วนะ ก็จะทำที่วาร์ปต่อสู้ฮาโลวีนกันด้วย PVP ฮาโลวีนนะ นี่ครับ ใครอยากได้ก็มาขอผมได้ครับ นะครับ ขออนุญาตทำป้ายวาร์ป มันจะยากเย็นกับอะไรกับชีวิตกันเนี่ย โอ้ย เซ็งเป็ดเลย นอบวาร์ป เซต S P A ใช่ไหมครับ โอเค ลองกดดูครับ ลองกดไปนะครับ ติ๊กติ๊ก เฮดช็อตนะ กากบาท โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ กด <laughs> ว่างเปล่านะฮะ ต้อนรับวันฮาโลวีนนะฮะ หิมะตกต้อนรับวันคริสต์มาสด้วยนะ คริสต์มาสก็จะมาแล้ว วันปีใหม่วันคริสต์มาส ต้อนรับหิมะตก โอ้ย อย่า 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 สวยเว้ย อันนี้มันไม่มี อันนี้ทำผิดมั้ง เออ มันหล่นไหมวะน่ะ อ๋อ ไม่หล่นนะ มีคนเสกยามาให้ผมอะ มันจังไร ผมเกลียด ผมเกลียดยามากเลย ยาห่าอะไรก็ไม่รู้นะ ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ครับ